<laughs> กลับบ้านเฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็ผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาเล่น Minecraft Pixelmon กันต่อนั่นเองนะครับผมหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเรากลายร่างให้กับRabbit Foot กลายเป็นไอ้นี่นะฮะตอนนี้เรากลายเป็นไอ้นี่แหละชื่อว่าอะไรนะ S Burn แล้วก็วันนี้เรามีภารกิจที่จะกลายร่างกบตัวนี้ให้เป็นกิกโคงะนะครับแล้วก็ตัวฟูจิกิโซเนี่ยจะกลายเป็นฟูจิกิบานะนั่นเองนะแต่ก็เดี๋ยวจะหาโปเกมอนใหม่ๆที่ว่าคิดว่าแบบว่าน่าจะพอแบบว่าเอามาแบกทีมได้เราก็จะจับมันมาเสริมทัพนะครับผมแล้วก็น่าจะมีการฟาร์มของกันเกิดขึ้นใน part นี้นะครับแต่ว่าน่าจะยังไม่ทำโปเกบอลเองนะแล้วก็ยังไม่ได้ดูเลยว่ามันทำยังไงก็ใครที่จะแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมเดี๋ยวก็จะออกเดินทางไปที่แปลกๆด้วยเผื่อที่จะเจอแบบว่าโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ใหม่ๆแล้วก็จะมีของ drop ให้เราเก็บอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ ใครเนี่ย คิดว่าพี่ควรจะทำอะไรต่อจากนี้เนี่ยเม้นมาได้เลยนะครับผมแบบว่าเอ้ยพี่ตอนนี้พี่ควรจะไปตีตรงนี้พี่จะไปเก็บของตรงนี้ไปเก็บไอ้นี่ไปสร้างนี่บอกได้เลยนะครับผมเดี๋ยวจะลองทำตามดูแล้วกันนะโอเควันนี้เนี่ยเราจะมา จะเก็บเบอร์รี่ก่อนไหมเพราะว่าไอ้พวกนี้ไม่ใช่เบอร์รี่มันคือเบอร์รี่หรือเปล่าวะ มันคือแอปพลิคอนนะเราจะเก็บมันไปเพื่อที่จะไปปลูกเพิ่มนะครับคือตอนนี้ มันก็สามารถทำโปเกบอลเองได้แล้วแหละแต่ว่าอย่างดีกว่านะคือปลูกเพิ่มให้มันแบบว่าเยอะๆเลยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบว่าตอนทำก็คือแบบว่าได้หลายๆลูกเลยอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ยังไม่โตเลยนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะทุกคน มันคืออะไร เอ๊ะ เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่รู้ช่างมันนะ ช่างมันเถอะไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะแต่แบบหน้าตาดูแบบแปลกๆอ่ะทุกคน แต่ตอนนี้เราทิ้งไอ้พวกนี้ก่อนแบบของมันเยอะเกินนะทิ้งให้หมด ยังไม่ใช้ เก็บไปทิ้งไปให้หมดนะฮะโอเคแล้วก็เก็บเบอร์รี่ก่อน ปึ๊บ โดดไม่ถึง โดดไม่ถึงเอาใหม่ไอ้นกตัวนี้เอาสักทีไหม สักที มาครับ สู้สักหน่อยสู้สักหน่อย Double Edge ไปทีนึง นี่แหละอุ้ยเกือบตายโคตรแรงใช้ท่าสนาวแล้วกัน เรียบร้อยครับแตก AP AP แบบอูฟูเฮ้ยโอ้โหบอกว่าจะกลายร่างให้นะครับเล่นแบบฆ่าตัวเดียวกลายร่างเลยครับผมกันตอนนี้กลายเป็นฟูจิกิบานะเรียบร้อย อุ้ยน้องเต็มจอมากตอนนี้บรึม มาฮะน้องคางคกของเราไอ้ท่าอะไรอ่ะ พีทัลบริษัทเหรอโจมตี90เลยนะคือโคตรแรงอ่ะ เอาท่าอะไรเอาดีเราเอาคัตเตอร์ใบไม้ออกแล้วกันโอ้ โคตรเท่ ฟูจิกิบานะของเรา เราเก็บน้องกลับเข้ามาก่อน เฮ้ยจริงๆมันต้องเวล36ถึงกายร่างไม่เหรอทำไมอันนี้มันคือ32มันกลายร่างแล้ววะ อันนี้งงมากเลยคือจำได้ผมเล่นมาครับไอ้ภาคพวกเนี้ยผมเล่นมาตั้งแต่เด็กมัน36ไม่ใช่เหรอทำไมมี32มันคือมันกลายเป็นร่าง3เลยวะงงว่ะ แต่ว่าช่างมาเถอะนะไงก็ใครรู้มาบอกทีหลังกันได้นะครับผมนี่ปลาไข่ทิ้งก่อนรำคาญเฮ้ยตัวดอกไม้ตัวนี้น่าสนใจในการไปตุ๋ยมันทิ้งนะ ฟาร์มงอกเพิ่มตรงไหนดีตรงนี้จะวางได้หรือเปล่านะเรามีแบบไอ้นี่42อันเลย อุ้ยได้วางได้ครับ วางนี่ครับรออะไร เราวางแต่ลูกแดงแล้วกันนะครับลูกอื่นเดี๋ยวค่อยมาทำฟาร์มทีหลังเลยที่เหลือเอาไปเก็บก่อนแล้วก็ตอนนี้เราควรจะทำไอ้นี่เพิ่มนะกล่องเพิ่มเพราะว่ารู้สึกว่ากล่องคือแบบว่า น้อยมากเลยตอนนี้เอามาหมดเลยแล้วกันโอเคได้2กล่องพอดีนะฮะ แล้วก็ แยกของเฮ้ยจริงๆกระบอกเก็บกระบอกมาก็ไม่มีอะไรนะที่จะต้องเก็บโอเคมา เรา เอากล่องใส่เข้าไปเลยละกันนะฮะปุ๊บปุ๊บแล้วก็เก็บพวก นี่ครับแอปพลิคอนทั้งหลายเก็บไว้ก่อนนะครับจะได้แบบว่าแยกถูกในตอนหลังเนาะแล้วพวกนี้ อันนี้ทิ้งไป ไร้สาระ แล้วก็เอาเนื้อมาแล้วก็เผาเนื้อเข้าไปเพิ่มฮะโอเค ไปเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเข้าสู่ขั้นตอนการฟาร์มเวลเฮ้ยไอตัวนี้จะกลายร่างเป็นอีเทเลียนใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ แต่รู้ว่ามันคือมันจะกลายร่างเป็นอีเทเลียนแน่นอนครับมันเป็นตัว ธาตุน้ำเอาอะไรไปสู้ดีเอาธาตุพืชไหม พืชได้เปรียบปะ อันนี้ไปครับ เอาท่านี้ไปกินเลยครับ Seed Bomb เรียบร้อยครับผม EXP พุ่งกระฉูด นี่มีตัวอัพนะครับยาดงนะครับยาโดรันหรือยาดงเนี่ย Rain Dance อันนี้คือเพิ่มพลังให้กับ monster ธาตุน้ำนะครับคือแบบใช้ปุ๊บฝนจะตกนั่นเองแต่ว่า ตัวนี้มันไม่ใช่มันไม่ได้เป็นธาตุน้ำอะสิมันเป็นพลังจิตเนี่ยฉะนั้นเราไม่เอาแล้วกันเนาะรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรือมันอาจจะจำเป็นแต่ผมแบบไม่รู้เอง ไอ้นกนี่ได้ EXP เยอะมานี่ดิมาสู้หน่อยนี่ครับมันเป็นร่างสามจำชื่อมันไม่ได้นะแต่ว่าเปิดการ์ดโปเกมอนได้อยู่นะครับใครที่แบบว่า ยังไม่เคยเห็นการ์ดโปเกมอนที่ผมเปิดนะไปกดดูในช่องได้นะ มีหลายคลิปมากมาย level up ครับผม นี่อะไรอ่ะเมียสเหรอ เมียสจะไฟเหรอมานี่เดี๋ยว Flame Charge ไปทีหนึ่ง Flame Charge Flame Charge ใส่เนี้ยเอาไม่โดนเหรองั้นเอา Flame Charge ไปทีหนึ่ง ทีเดียวตายเรียบร้อย เมียสมันห้าวจังวะ อยู่ก็มาตี นี่อะไรอ่ะเฮ้ยหมาพุดเดิ้ล อ๋อไอ้นี่ฟูฟู ฟูฟูอีกตัวหนึ่งเฮ้ยอันนี้เป็นนักเตะเซเลมยี่มานี่ดินักเตะเซเลมยี่เรามาจัดการนาย double edge ไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับผมแตกหนึ่งเฮ้ยแต่ไอ้นี่เราจะตายนะว่ะมันใช้ท่า double edge แล้วมันแบบว่าเสียเลือดไงเสียเลือดเสียเนื้อแล้วก็เดี๋ยวจะปั่นจักรยานไปที่ไกลๆดูนะเผื่อที่จะแบบว่าเจออะไรใหม่ๆ เราจะไปด้านหลังของอันนี้แหละ นี่ด้านหลังฝั่งนี้นะฮะด้านนี้น่าจะยังไม่เคยไปละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคเดี๋ยวเราไปขอข้ามเดี๋ยวแถวนี้ไปก่อนเดี๋ยวตกไอ้นี่ครับ ตกเขียว ขึ้นมาฮะ อุ้ย นี่มี Ultra Ball ให้เก็บครับ มันเป็นของครับทุกคน เก็บครับ Power Herb ทำอะไรได้ Single use item ใช้ได้ครั้งเดียว Move อะไรอะ use of a move that charge on the first turn อ๋อคือมันจะไอ้นี่รีท่าให้นะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนึกว่าจะเป็นของดีกว่านี้เฮ้ยอันนี้คือแมงป่องร่างสองครับเราเจอไอ้แมงป่องร่างหนึ่งในถ้ำใช่ไหมนี่คือร่างสองครับ น่าจะเก่งอยู่นะเวลเยอะมากเลยแต่ว่าไม่จับแล้วกันครับไม่ชอบขี้หน้าครับ นั่นแหละอุ้ยอุ้ยแรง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  headbutt ไปทีนึง ดีแล้วยังไปไม่ไกลอ่ะได้เวลเยอะมากนะครับทุกตัวเวลขึ้นหมดเลย ได้เยอะมากเดี๋ยวขอกลับไปฮิวก่อนแล้วกัน แมงปอนี่ไม่เก่งครับช่างมัน มาฮะขอฮิวแป๊บนึงโหยังไม่ถึงไหนเลยต้องกลับมาฮิวแล้วไปตีตัวโหดเกิน มันไม่มีตัวน่าสนเอ๊ะ ไอแก่นี่ชื่อว่าเมรีฟหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่เมรีฟ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วช่างมันมีตัวอะไรน่าสนใจไหมนะ เข้างหน้านี้เป็นป่าอีกแบบหนึ่งนะเป็นอีกไบโอมหนึ่งอาจจะมีโปเกมอนที่แบบหน้าตาแปลกๆอุ้ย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  อุ้ยตรงนี้อันตรายนะ โหนี่มันต้องข้ามเกาะว่ะทุกคนอันนี้เป็นป่ามืดให้ลองดูตรงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ป่าอะไรวะเนี่ยอุ้ย อะไรอ่ะมันเข้ามาในนี้ติดพิษเหรอ โอ้ยในนี้มีเกตมีเกตโอ้โอ้โอ้ จะตาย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  โหมันมีพิษอ่ะเป็นป่าพิษ เจอกุ้งโอ้ยตรงนี้ข้ามยากมากเลยทุกคน จะไปยังไงดีวะเราจะไปยังไงดีต้องอ้อมโอ้โหอ้อมก็ไปไม่ได้อ้อมมันไปไหนไม่รู้อะเฮ้ยเดี๋ยวเจอไอ้นี่ต้องลองไฟสักหน่อย มันคือตัวกัปปะครับทุกคน ไม่รู้มันชื่ออะไรอะแต่มันคือกัปปะ มา ใช้ Baby Doll Eye แล้วกัน มาแล้วก็ใช้ Headbutt ไปทีนึง บักเขาให้เกือบตายครับผมอีกที เรียบร้อยครับเรียบร้อยนี่พี่เยอะมากคือตอนนี้เรามีโปเกมอนธาตุไฟธาตุเหล็กนะครับเหล็กต่อสู้นะครับธาตุพืชพลังจิตธาตุน้ำแล้วก็ธาตุปกติตอนนี้เราอยากได้ธาตุมังกรนะมังกรอะไรอย่างเงี้ยมังกรหรือบินอะไรเงี้ย ที่เรายังขาดนะถ้าได้โปเกมอนบินมาก็ดีครับเราสามารถขี่แล้วก็บินไปไหนตอนไหนได้เฮ้ย ผมเห็นตัวที่แบบว่า เป็นโปเกมอนแบบโบราณ หายไปไหนแล้วอะ เมื่อกี้เห็นบินอยู่ตรงนี้มันเป็นแบบไดโนเสาร์อะทุกคนไม่รู้มีใครสังเกตเห็นไหมแต่ว่ามันหายไปแล้วอะ ไม่เป็นไรฮะ เรามาปั๊มเวลกับไอเป็ดพวกนี้ดีกว่า <laughs> ไปไหนต่อดี คือตอนนี้ไม่ต้องกลัวกลับบ้านไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์ดูเอาได้ว่าบ้านเราอยู่ตรงไหน ตอนนี้เราต้องกระโดดลงน้ำข้ามฝั่งไปอะเพราะว่ามัน เราอยู่บนภูเขาไงโดดลงไปจม เฮ้ยเทรนเนอร์สู้กันหน่อย ตังแกเราอยากได้ตังค์ว่ะ ไม่น่าใช้ Double Edge เลยเปลี่ยนโปเกมอนไหมโปเกมอนเขากากเกินไป เอาไอ้นี่ออกมาสู้แล้วกัน เอสเบิร์นเอสเบิร์นโดน Quick Attack สวนกลับด้วย Flame Charge เรียบร้อยครับผมต่อมาเขาเอาราตาต้าออกมาอีกแล้วนะครับผมราตาต้าเอา Headbutt ไปกินหัวโคกไปหนึ่งที เรียบร้อยครับ ต่อไปเขาเอาอันนี้มันชื่อว่าอะไรอิคิซาปุเตะปะชื่อญี่ปุ่นอะจำไม่ได้แต่มันเป็นธาตุหินเราทำอะไรไม่ได้วะ แต่ว่าเลเวลเราเยอะกว่าอาจจะทีเดียวตายแล้วโอเคเรียบร้อยอันนี้ชื่ออะไรอะจำไม่ได้เป็นหมูครับร่างสองมันจะกลายเป็นหมูที่แบบว่ามีสี่แขนปะหรือสองแขนนี่แหละแต่ว่าแบบว่าตัวใหญ่กว่านี้แล้วก็แบบว่ามีข้อมืออะไรสักอย่าง แมงกี้มันเป็นลิงที่หน้าเป็นหมู นั้นมีนกยูงอยู่นะฮะ นกยูงก็เป็นธาตุมังกรนะจริงๆถ้าจำไม่ผิดนะ มันเป็นนกอะแต่ว่ามันเป็นธาตุมังกรหรือธาตุบินนั่นแหละจำไม่ได้ แต่ถ้าจำไม่ผิดมันเป็นธาตุมังกรเพราะเราขาดธาตุเหล็กด้วยมั้ง เราขาดเหล็กมังกรบินถ้าจำไม่ผิดนะ ปั่นจักรยานต่อ เรายังไม่เจอตัวที่บอกว่าถูกใจหรือว่ายังไม่เจอแบบว่าไอ้นี่เลยโปเกมอนเซ็นเตอร์ที่ใหม่ Move Reliner นี่คือเราสามารถอ๋อ รีท่าได้ โอเค แต่ว่าไม่สนใจนะฮะเราไปตีโปเกมอนดีกว่า เจอแต่โปเกมอนกากๆกว่าทุกคนอยากได้แบบโปเกมอนเทพๆอะทำไงวะวินิเวล55แต่ว่าถ้าเราสู้เนี่ยเราได้ตังค์ก็จริงแต่ว่าโปเกมอนเราอาจจะบาดเจ็บแต่ว่าไม่เป็นไรครับเจอพลอากาศ A ฟูฟูนะฮะ ใช้ Double A จะคูไหมเอาเป็น Headbutt ไปก่อนแล้วกันอุ้ย Headbutt ไม่เข้าเลยอะ ไหนลอง Double Edge ดิ Double Edge ก็ไม่เข้า เราลองเปลี่ยนโปเกมอนเป็น นี่ครับยาโดรัน ยาโดรันใช้ท่า นี้อะไรอะ Side Up อ๋อกับท่าโอเค Psychic Psychic คือท่าโจมตีโอเคใช้ท่าพลังจิตตีไปดิโอ้ไม่เข้าเลย ไม่กอดต้องเปลี่ยนตัวอีกแล้ว แล้วตัวอื่นคือแบบเวลน้อยมากเอาไอ้นี่มาสู้ต่อเหมือนเดิมแล้วกันมันดูแบบว่าสู้ได้ที่สุดแล้ว แล้วโปเกมอนเราบาดเจ็บไม่เป็นไรให้ไปอีกหนึ่งทีโอเคเรียบร้อยครับ ได้หมาผมขอเอาหมาไฟออกมาไม่รู้ไฟหรือเปล่าแต่เป็นหมาคน level up ครับผม Smoke Down Throw a stone or ปาหินเป็นแบบว่าวิถีโค้งไปที่ฝั่งตรงข้าม อ๋อแล้วก็โปเกมอนบินเนี่ยจะร่วงลงมาถ้าเมื่อโดนโจมตีด้วยท่านี้เฮ้ยอันนี้คือแบบว่าท่าสกัดท่า fly สินะเราจะเอาท่าไหนออกดีคือ fling เนี่ยมันก็ผมว่าเอา fling ไอ้จะ fling ไอ้ที่มิวส์ fling เอา bubble ออกแล้วกันรู้สึกว่า bubble นี่เป็นท่าแบบว่าพื้นฐานมันกากเอา Snarl ตีไปทีนึงโอ้โหถ้าไม่เข้าเลยทุกคนอุ้ยอู super power ทีเดียวโปเกมอนเราแตกชิบหายแล้ว อุ้ยมานี่ดิ เอายอนไปกิน อุ้ยชิบหายคุณน่าจะแพ้ว่ะ ดูทรงแล้วแบบ ทรงแพ้มาเอา Pyro Ball ไปกินโอ้ Pyro Ball โอ้โห Pyro Ball อีกทีนึง พอได้อยู่อะติดไฟสงสัยจะได้กลับบ้านแล้วว่าวันเนี้ยตอนเนี้ยเอาน้องกบมาน้องกบนินจา Water Pulse ไปทีนึงเรียบร้อยครับผม มันเอาฟูฟูมาอีกแล้วอะตัวสู้ฟูฟูเราไม่อยู่อะดิ เอ้า โอ้โหเรียบร้อยแตกครับตัวนี้ครับ น้องกระรอก กระรอกไม่มีท่าอะไรเลยอะดิกระรอกมี body slam ไปหนึ่งทีดิ ทุ่มสุดตัวโอ้โหโคตรเบา <laughs> เบาจัดเหมือนแบบว่าสะกิดหมา เหมือนสะกิดหมา เคาน์เตอร์ดิ เลส โอ้โหเรียบร้อยแพ้ครับ วันนี้เหลือแค่ฟูจิกิบานะซึ่งไม่น่าจะชนะว่ะ ผมว่า เอา Sleep Powder ไปดิเรียบร้อย หลับไหมเนี่ย ไม่โดนด้วยนะ ชิบหายแพ้ <laughs> กลับบ้านเฮ้ย ตัวนี้โอ้แต่มันเป็นบอสอะโหโคตรเท่มันเป็นร่าง Mega ครับผม Mega ของตัวโปเกมอน starter ธาตุพืชของ gen 3มั้ง มันจะกลับยังไงวะเนี่ย มันกลับทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมกลับทางไหนวะ ชิบหายแล้ว เปิดมือถือดูแบบ อ้าวกูเดินเป็นวงกลมมาเนี่ย <laughs> อยู่ใกล้แค่นี้เองนึกว่าไกล เราเดินคือตอนแรกเดินไปอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอย่างงี้ <laughs> ใกล้จัดโอเคนึกว่าไปไกลแล้วโอเค มา ฮิวครับ แบบว่านึกว่าเดินไปแบบโคตรไกลเลยเว้ย ให้เดินมันเดินวนมาเป็นวงกลมอยู่ตรงนี้ โอ้ยจบแล้วไปหาทางอื่นไปดีกว่า คือแบบว่ามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ถึงเลเวลเท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ก็คือเลเวลแบบพุ่งทะยานกันทุกตัวเลยนะ เพราะว่าค่อนข้างมาไกลแต่ว่าเรายังไม่เจอโปเกมอนที่ถูกใจตัวใหม่ๆเลยเพราะตอนนี้ตัวแบกของเราตายห่าไปเรียบร้อยแล้วฮะ ทำไมมันตีไม่ได้วะ เอา Headbutt ไปอะ โอ้มันตีเราทีเดียวเกือบตายอะหลับไปทีหนึ่ง Headbutt อู้ตายก่อนชิบหายแล้วชิบหายแล้วแต่สู้ไม่ได้เหรอ นี่ครับ กัดไปทีนึงตาย ไม่นะ Body Slam ต้องตายแล้วจังหวะนี้โอเค หูจะไปไกลคุยได้ท่าเคาน์เตอร์มาครับ Move that counter physical attack double that damage taking ก็คือโดนท่าโจมตีกายภาพมาเนี่ยเราสามารถสวนกลับได้ด้วย damage 2เท่านะครับโคตรดี เราจะเอาท่า agility ออกแล้วกันเนาะแทนท่านี้โอเค แต่ว่ามันก็ต้องเดาใจว่าถ้าเราเจอเราต้องหาเอาแบบชัวร์ๆเลยนะเจอโปเกมอนท่าต่อสู้อ่ะ คือกดท่านี้ใส่แม่งนะครับหน้าแหก <laughs> หน้าแหกแน่นอน ไอ้ตัวนั้นเป็นใครหน้าตาเหมือนนินจา ไม่ใช่นินจาเป็นผู้หญิงใส่กิโมโนหรือว่านินจาวะ ชิตแต่ว่า91ไม่สู้จริงเฮ้ย Pulse One Pulse One เวล41จริงๆ Pulse One น่าจับอยู่เหมือนกันนะ ลองดูแล้วกัน เกือบตาย จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะแห่งการจับ Pulse One โปเกมอนสายฟ้ามาแทนปิกาจูแล้วกันปิกาจูแม่งเป็นสายฟ้ากาก โปเกบอลไป Pulse One ชีดไม่อยู่ด้วย Great Ball ไป Great Ball ยังอยู่แล้ว Pulse One มาเข้าทีมมาเข้าตี้ โอ้ย มันดื้อว่ะมันเป็นดื้อว่ะเดี๋ยวปัดฆ่าทิ้งถ้าบอลหมดนี่คือฆ่าทิ้งอย่างเดียวนะ มา Great Ball ลูกสุดท้าย Great Ball ลูกสุดท้ายมาเถอะขอร้องโอ้มันไม่อยู่อ่ะ โอ้โห เหลือบอลอยู่2ลูกโปเกบอลโปเกบอลต้องอยู่แล้วจังหวะนี้ อยู่แล้ว ขอเถอะพอสวัน โอ้โห ดูท่าสันติจะไม่ใช่ทางออกแม่งอยากตายลูกสุดท้ายมาไอหมาสายฟ้า เกจะไม่ยอมเป็นพวกกันดีๆใช่ไหมนั่นมันไม่ยอมอยู่บอลกูหมดเอารวบรวมความเคียนทั้งหมดใส่ด้วยท่านี้ตายห่าไปซะไอวีน เรียบร้อยฮะ ไอ้นี่ก็มาท้าตีท้าต่อย เอาเคาน์เตอร์ไปมัน Mega Kick ใส่แล้วเจอสวนกลับไปสองเท่าตายห่าเป็นไงล่ะมึง เรียบร้อยครับ ไอ้นี่เรา level up ว่ะ ไอ้ตัวยาโดรันเวล44แล้วยังไม่มีท่าดีๆเลย ยีราฟ ยีราฟ ขอสู้หน่อย โอเค เดี๋ยวก็เอชไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ยีราฟตายครับ เฮ้ย กบเวลขึ้นปะ ไม่ขึ้นว่ะ ยังไม่ขึ้นว่ะ นี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ <laughs> คือไม่คิดจะไปไกลกว่านี้แล้วใช่ไหม <laughs> คือวนเวียนเวียนว่ายอยู่ตรงเนี้ย คือไปไกลกว่านี้หน่อยสักนิดนึง <laughs> มันจะตายใช่ไหมเราเนี่ย เดินวนเป็นวงกลม คือตอนแรกไม่ได้จะกะเป็นวงกลมนะ แต่แบบมันเป็นวงกลมเองว่ะ มา อันนี้น่าจะเป็นการฮิวครั้งสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวไปนี่น่าจะเวลขึ้นแล้ว ไปครับ ไปหาโปเกมอนเวลเยอะสู้ อุ๊ย ตัวนี้อะไรอ่ะ ผีเสื้อตัวนี้ไม่เคยเห็นน่าจะเป็นจินหลังๆแล้วนะ เฮดบัตไปทีหนึ่งเรียบร้อยครับ ตายแน่นอน ต้องสืบ ยังครับ ยังไม่มีใครเวลขึ้นนะ ได้กระรอกอีกแล้วครับ เจอกระรอกอีกแล้ว เฮดบัตไปทีหนึ่ง ตายห่าอยู่ดีนะครับ กระรอกกะ เอ้ยไม่ใช่ นกกะ กระรอกอยู่นั่นแหละ กบ เฮ้ย กบเวลขึ้นแล้ว กำลังกลายร่างครับผม เกโคงะ นินจากบสุดเท่ กำลังมาแล้ว กลายร่าง ทำไมเสียงแบบคือเหมือนเบ่งขี้เลยวะ มาแล้ว เกโคงะ สุดยอด โคตรเท่ ได้ Water Shuriken มาครับ ค่า ทำไมท่าเบาอย่างว่า 15 damage Hit the target with throwing star 2 อ๋อ ยิงไป 5 ที This move away คือท่าเนี้ย ตีก่อนชาวบ้านแน่ๆ แล้วก็ตีทีละ 15 15 15 คูณ 5 เนี่ย ได้เท่าไหร่วะ 75 ก็คือ 75 damage นะครับ ยิงไป 5 ที เอาท่า Smackdown ออกไหม ผมว่าเอา Smackdown ออกก็ดีนะ หรือว่าเอาราวออก ผมไม่แน่ใจว่าเอาท่าไหนออกดี เอาท่าราวออกก่อนแล้วกัน ได้กบมาแล้วอะ โคตรภูมิใจ เป็นเก๊กโคงะเรียบร้อยแล้วโคตรเท่นะ โอเค งั้นไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม นะ แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะ part หน้าเราน่าจะทำอะไรเพิ่มแล้ว อาจจะไม่ได้ไปแบบปั๊มเวลโปเกมอนแหละ part หน้าเราน่าจะฟาร์มของทำของเพื่อที่จะแบบว่าปั๊ม เป็นโปเกบอล แล้วก็ค่อยออกตะลุยโลกกว้างกันต่อนะครับผม โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย